ชาการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มูลนิธิชัยพัฒนา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานพระราชดำริ ในการจัดการปัญหาขยะและน้ำเสียชุมชน โดยอาศัยหลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หน่วยงานที่รับผิดชอบหลักคือ มูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมชลประทาน และหน่วยงานสนับสนุนอีกหลายหน่วยงาน เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียของโครงการมี สี่ ระบบได้แก่ ระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม และระบบป่าชายเลนบำบัดน้ำเสีย โครงการรับน้ำเสียมาจากเทศบาลเมืองเพชรบุรี โดยการสูบผ่านท่อลำเลียงน้ำเสียใต้ดิน จากสถานีรวบรวมน้ำเสียบ้านคลองยาง ระยะทางประมาณ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตร
ดูสิเย็นสบายไหม เอ๊ะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
สถานีที่สอง บ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบบ่อบำบัดน้ำเสียประกอบด้วย บ่อตกตะกอนจำนวนหนึ่งบ่อ บ่อผึ่งจำนวนสามบ่อ
โอ้นี่ไงนี่ไง
และบ่อปรับสภาพจำนวนหนึ่งบ่อ ระบบบ่อบำบัดน้ำเสียทำหน้าที่บำบัดสารอินทรีย์ที่ละลายอยู่ในน้ำเสีย ด้วยกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ แบบใช้ออกซิเจนของจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเสีย ทำให้สารอินทรีย์ในน้ำเสียเปลี่ยนเป็นสารอนินทรีย์หรือธาตุอาหาร สาหร่ายสีเขียวขนาดเล็กจะดึงดูดธาตุอาหารเหล่านี้ไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต การเติมออกซิเจนให้กับระบบอาศัยกลไกธรรมชาติจากกระบวนการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายสีเขียวขนาดเล็กในบ่อบำบัด และอาศัยกระบวนการลม
เนี่ยบ่อสาลายเขียวนะ
ที่ทำให้เกิดการแทรกซึมของออกซิเจนในชั้นบรรยากาศบริเวณเหนือผิวน้ำลงสู่น้ำเสียภายในบ่อ เนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิด้านบนและด้านล่างของบ่อ จึงทำให้ออกซิเจนจาก